อัดดุนยาซิจดุนมุมิน โลกดุนยานี่คือเป็นคุกของผู้ศรัทธา คำว่าเป็นคุกก็คือหมายความว่าเราถูกขังในตัวของเราเองเราอยากจะทำดีแต่เราไม่สามารถทำดีได้ผมถามตัวเองและถามพี่น้องทุกๆคนว่าใครที่นั่งตรงนี้ไม่อยากเป็นคนดีอยากครับ ทุกใครที่ไม่อยากละหมาดตะฮัจญุดอยากครับ ใครที่ไม่อยากฮาฟิซอัลกุรอานจบ30 จุดอยากเราอยากทุกอย่างในความดีแต่เราทำไม่ได้นี่ปัญหาคนที่ไม่คุมพาเขาก็อยากจะคุมพา คนที่ขายยาเสพติดเขาก็อยากจะเลิก คนที่พูดโกหกหมดเท็จเขาก็อยากจะเลิกไม่ใช่เขาอยากจะพูดโกหกไม่ใช่เขาอยากจะขโมยไม่ใช่เขาอยากจะเป็นคนชั่วแต่แค่เพียงว่าเขาถูกขังเท่านั้นพี่น้องที่รัก เพียงวิธีการที่เราต้องเป็นอิสระ เพื่อที่จะปลดล็อกไม่ให้เราทุกขังอัดดุนยาซิจดุนมุมินเพื่อที่จะไม่ให้ดุนยานี้มันขังเราจนตายพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ บางคนเขาเรียกว่า ไปจนสุดกูพี่น้องครับจนในที่สุดไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมะได้จนตาย พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์โดยเหตุนี้แหละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดิมพันให้กับผู้ศรัทธาที่บอกว่า อัลฮัจญุลมับรูดไลซะละฮูญะซาอุลอิลลัลญันนะห์ ฮัจญ์ที่บรรลุธรรม อุมเราะห์ที่บรรลุธรรมนบีว่าไลซะละฮูญะซาอุลเขาไม่ควรที่จะรับของขวัญชิ้นใดๆอิลลัลญันนะห์นอกจากสวรรค์เท่านั้นพี่น้องครับ นี่คือแสดงให้เห็นว่าการบรรลุธรรมไม่จะเป็นเรื่องง่ายพี่น้อง อิบาดัตก็เลวแต่ไม่ถึงเนย บวชก็เลวไล่พรรษาก็เลวแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ยังสู้ไปอยู่จุดเดิมแบบซ้ำๆซักๆพี่น้องที่รัก เพียงวันนี้เราต้อง ลุกขึ้นมาแก้ไขตัวเอง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกดำรัสของอัลลอฮ์ว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยรุมาบิกอมิน แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่เปลี่ยนคนกลุ่มใดก็แล้วแต่จนกว่าเขาริเริ่มที่จะเปลี่ยนตัวเองเสียก่อนพี่น้องที่รักศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านก็ได้สั่งพวกเราตลอดพี่น้องครับ ที่ท่านยาอิซูฮูที่ท่านสั่งเนี่ยเพราะมนุษย์นี่มีข้อจำกัดในการดำเนินชีวิต เราไม่ได้อยู่โลกดุนยานี้อย่างนิรันดร์กาลพี่น้องเรามีวันเกิดและเรามีวันตาย วันไหนที่เราเริ่มเกิดวันตายเรารอนับได้เลยพี่น้องครับเนี่ยความตายมันแขวนอยู่ที่คอเรา เราหลีกหนีไม่ได้จะกลับไปสู่พระองค์อย่างไรไอ้นี่เราต้องเตรียมเราอย่าหลงกลดุนยาพี่น้องครับ เพราะดุนยานี่มันจะทำให้เราหลงอำนาจทำให้เราหลงนัฟซูทำให้เราหลงชัยฏอนทำให้เราหลงและมนุษย์การบายศบาเกียรติมันก็จะทำให้เราหลงตัวเองจนกระทั่งว่าเราถึงแก่ความตายพี่น้องที่รัก เปลี่ยนทางราชการเขาบอกเลยอายุ60ปีเกษียณใส่เขาไม่เอาต่อ ที่คำว่าเกษียณมาตั้งไว้ทำไมอ่ะเพราะเรามันสิ้นสภาพทางด้านร่างกายแล้ว ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ากุลลุมันอะลัยฮาฟานทุกคนที่เกิดอยู่บนโลกดุนยานี้จะต้องหมดสภาพตามอัตภาพ ทีนี้เราอายุ60 ปีพี่น้องครับ จะไปกู้เงินธนาคารก็ไม่เอาไปสมัครงานก็ไม่เอาสมัครอะไรก็คือเขาไม่เอาแล้วพี่น้องเนาะทางราชการนี่เขาไม่เอาเลยใส่ละเพราะเรากำลังจะหมดเวลา ทีนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยบอก โลกดุนยานี้ก็คือมันเป็นสิ่งชั่วคราวเท่านั้นวัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอแต่โลกอาคิเราะห์ต่างหากที่มันเป็นโลกที่ถาวรให้เราพยายามที่จะเตรียม ไปสู่อาคิเราะห์เสียดีกว่าพี่น้องที่รัก